พามาชมธรรมชาตินะคะ ว่างๆ เราก็มานะคะเนาะ บ่ว่างเฮาก็บ่มา <laughs> นะคะ อย่าหลุดมือเด้อค่ะเด้อ เดินในน้ำเนาะค่ะ ก้อนเมฆดำๆ ก็มีเนาะ สิลงน้ำติ ไป ไป พี่หมีลงมา หมี หมีลงมากับแม่ ไป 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 เดิน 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 ไป ไป มาเร็ว มา มาหาแม่มา มาเดิน ไป <laughs> หมีลงมาแม่หมี หมีขี้คร้านแล้ว นอนเสย สู้แสงนะคะ หันหน้าไปทางนี้สู้แสงมากมายเลยเนาะค่ะ เขาชอบเล่นน้ำ เดินกลับไปกลับมาเนี่ย น้ำไม่ลึกนะคะ เท่าน้องเขาเดินนะคะ น้ำเนาะ เขาเดิน เขามักเล่นน้ำนะ น้องเขามักเล่นน้ำนะ เดินไปแล้ว <laughs> เราก็กลัวเราสะดุดล้มเหมือนกันนะคะเนาะ แต่ก่อนแถวนี้สิตื้นนะคะ นี่เขาเดินสู่น้ำนะคะ เดินทวนกระแสน้ำนั่นเองนะคะเนาะ ก็สิไปยากแน่ เพราะน้ำแห้งอยู่เนาะค่ะ น้ำแห้ง น้ำแรงอยู่นะคะ ไหลแรงอยู่เนาะ เพราะเขาบ่ต้องย่างทวนกันแล้วกันเนาะ น้ำใสแล้วนะคะเนาะ ใสแล้วนะคะ น้ำใสแล้วนะคะ น้ำใสแล้วพี่น้อง น้ำใสแล้ว เอาย่างลงไปกับกระแสน้ำดีกว่า เพราะว่า บดๆ แล้ว บดๆ แล้ว บด แต่ก่อนแถวนี้จะลึกมากเลยนะคะ ตอนนี้ตื้นเลยนะคะ ตื้นเขินเลยนะคะ เพราะว่าน้ำสิเปลี่ยนทิศทั้งหมดเลยนะคะ แต่น้ำท่วมคราวนี้นะคะ แต่ก่อนแถวนี้เป็นแอ่งนะคะ เราไม่กล้าลงมานะคะ นั่นค่ะ ร่องรอยกอไผ่ที่ไปกับน้ำนั่นเอง เพิ่นไปขวางทางน้ำไว้เนาะค่ะเนาะ ตรงนั้นเนาะ ก็เลยสิเฮ็ดให้น้ำฝั่งทางนี้ลึกนะคะนี่ แต่ก่อนฝั่งทางนี้ตื้นนะคะ อุ้ย หนาวแล้ว หนาวแล้ว น้ำใสแล้วนะคะ ฝนบ่ตกประมาณอาทิตย์นะคะ น้ำก็สิใสเลยเนาะ ลมวีวีเลยพี่น้อง หนาวแล้ว <laughs> ลมวีวี เฮาก็หนาวแล้วเด้อพี่น้อง
โอ้ย อย่าเอาน้ำมา
เสียงเพิ่นสูบน้ำอยู่เนาะค่ะ นานๆ มาทีเราก็ มันลึกไหมมิ้น แถวนี้ลึกไหม
ลึก
ลึก
ลึกเท่าหน้าอก
ว้าย ไม่กล้าไปแล้ว ลึกปานนั้นน่ะ พ่อเดินมามันไม่ลึกไม่ใช่ติ
ของพ่อถึงหน้าแค่เนี้ย
โอ้ มันลึกอยู่ ถ้าถึงหน้าอกอะ เฮาบ่กล้าผ่านตรงนี้นะคะ เพราะว่าตรงนี้โดนน้ำเซาะ เพราะว่ากอไผ่มาปิดทางน้ำนะคะ เขาเซาะฝั่งนี้บ่ได้ เขาก็เลยมาเซาะดินฝั่งนี้ให้มันลึกลงไปกว่าเก่านะคะเนาะ แต่กอนั่นบ่ลงเนาะค่ะ <laughs> เป็นตาลงอยู่เด้เนาะค่ะ กอนั่นเนาะ ไม่ลงนะคะ ลงกอนี้นะคะ กอนี้ค่ะ เป็นตาลงเนาะ แต่บ่ลง แต่ถ้ามาอีกก็คงบ่รอดเนาะค่ะ มีลงมา มาหาแม่มา มีบ่อยากลงน้ำ <laughs> ย้อนแสงนะคะ ฝั่งนี้เนาะ เราเลยไม่อยากเดินขึ้นไปเนาะค่ะ ฝั่งนี้ย้อนแสงนะคะ
โอ้โห
ลูกเดือนะคะ ลูกเดือที่แล้วพวกที่พวกเขากินอัน เอากินได้นะคะเนาะ นี่เขาที่เขาโลนลงจากต้นแล้วเขาก็เลย ลอยมานำน้ำนะคะ ที่เขากินเมียงหน่วยอ่อนเพิ่นน่ะเนาะค่ะ
ไปด้วยโอ๊ยวิน้ำฟ้าว่ะ
น้ำใสแล้ว เล่นแต่อยู่เลาะนี่แหละโอ้ยจากสิไปทายใส่ น้ำใสแล้วนะคะเนาะ ใต้ตาบ่ค่ะ ใต้ตา นี่ค่ะตรงที่เป็นลึกๆแต่ก่อนนี่จะเป็นตื้นเขินนะคะ เปลี่ยนทิศนะคะ เปลี่ยนทิศทั้งหมด ตรงนี้แต่ก่อนที่เป็นแอ่งนะคะเนาะ ตอนนี้ตื้นหมดเลยนะคะเปลี่ยน เราเลยบ่ฮู้จักจุดที่แน่ชัดนะคะว่า จุดลึกอยู่ตรงใดจุดตื้นอยู่ตรงใดเนาะค่ะ เหลี่ยมตาเหลี่ยมตาพี่น้อง เหลี่ยมตาแล้วแพนกล้องไปเฮ็ดหยังว่าติ มองน้ำมาเห็นบ่ค่ะอยู่ต้นไม้ ที่มีขี้เหอะอยู่ข้างอยู่เนาะค่ะเนาะ นู่นล่ะค่ะ ปลายไม้อันนี้ล่ะเนาะ ดูระดับนะคะ <laughs> นี่อันนี้ระดับธรรมชาติปกติเพิ่นนะคะอันนี้ เราไม่ต้องเดินขึ้นไปไกลนะคะเนาะ เหลี่ยมตาตะเวนพี่น้อง เดี๋ยวเราก็กลับกัน แล้วเนาะค่ะ เบิ่งทางบ่เหลี่ยมนี่ <laughs> ไปค่ะกลับกัน เพิ่นพัดที่หินมาเป็น แรงของน้ำนั่นเองเนาะค่ะเนาะ สามารถเปลี่ยน หม่องลึกเป็นหม่องตื้นหม่องตื้นเป็นหม่องลึกได้เนาะค่ะ ย่างขึ้นมาแค่นี้แหละค่ะเรากลับบ้านกัน
คือว่าได้เยอะไหมฮะคือว่าได้เยอะไหม ปะ